เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับตัวละครอย่างจินเบเอ็กเฮดกับแฟรงกี้เอ็กเฮดนะครับวันนี้ก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับตัวละคร 2 ตัวนี้มาเป็นสีดำทั้งคู่เลยนะครับอย่างจินเบเนี่ยก็จะมาเป็นวิ่งสีดำนะครับส่วนตัวละครอย่างแฟรงกี้เนี่ยก็จะมาเป็นวิ่งสีดำจะเอามาฆ่านิกะจัดการเซตเทิลหรือว่าปราบคิสรุอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยววันนี้เรามาอ่าน trait ตัวละคร 2 ตัวนี้กันครับขอเริ่มที่น้องจินเบเลยนะกันนะครับจินเบร่างเอ็กเฮดเนี่ยมาเป็นสายวิ่งสีดำนะครับหลายๆคนเนี่ยน่าจะค่อนข้างคาดหวังกับตัวละครตัวนี้นะครับ skill เนี่ยที่เราค่อนข้างคาดหวังก็คือแรงกับพวกกินผลไม้ปีศาจนะครับแต่ว่า skill 1เนี่ยจะแรงอยู่ที่426นะครับมีผลซัดปิวแล้วก็ทะลุสิ่งกีดขวางนะครับแถมยังสร้างพื้นที่รอบๆนะครับเหมือนชอปเปอร์ ร่างโอนิงาชิมะนะครับแต่ว่าจะทำให้สับสนเป็นเวลา10วินะแต่ว่าไม่ได้มี damage นะครับ แล้วก็จะลดความเร็วในการเคลื่อนที่ของฝั่งตรงข้ามนะครับแล้วก็เพิ่มความเร็วของตัวเรานั่นเอง การกดใช้ก็จะมีการไม่เสียการทรงตัวนะครับในระยะเวลาที่กดใช้นะ cooldown ของ skill นี้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ29วินะครับ ส่วน skill 2เนี่ยจิตวารี skill นี้จะเหมือนกับตัวละครอย่างลูฟี่เอ็กเฮดนะครับลูฟี่หัวไข่เสื้อแดงนะครับวิ่งแดง แล้วก็ผสมกับตัวละครอย่างจินเบหมัดฟ้านะครับ skill 1มันก็คือการกระโดดไปธงที่ใกล้ที่สุดนะครับ แต่ว่าถ้าไม่มีศัตรูเนี่ยมันจะโดดอยู่กับที่นะ แต่ว่า skill นี้เนี่ยตอนแรกจะอยู่ที่4ฮิตนะครับในระหว่างที่สร้าง skill ไอ้สร้างคลื่นน้ำขึ้นมาเนี่ยมันจะดูดศัตรูรอบๆนะครับเข้ามาอยู่ตรงกลาง แล้วก็ อีกฮิตนึงเนี่ยจะเป็นขั้นที่2ก็คือครั้งที่5นะครับ skill นี้เนี่ยจะโจมตีทั้งหมด5ฮิตนะครับไอการโจมตีเนี่ยมันจะดูดศัตรูเข้ามาตรงกลางนะครับแล้วก็กระแทกออกไปส่วน cooldown ของ skill นี้เนี่ยก็จะอยู่ที่34วินะครับและอีกอย่าง skill นี้เนี่ย เราไม่สามารถใช้ในบางพื้นที่ได้เหมือนกันนะครับถ้ามี พวกสะพานหรือว่าพื้นที่แคบๆที่เราไม่สามารถโดดได้เนี่ยมันจะไม่สามารถใช้งานได้ด้วยนะ skill นี้ ส่วน trait ตัวละครของจินเบเอ็กเฮดเนี่ยเมื่อเราถูกพวกผู้มีพลังผลปีศาจโจมตีนะครับเราจะเพิ่มพลังป้องกันของตัวเอง 30% นะครับแล้วก็ฟื้นฟูพลังชีวิตอีก 5% นะครับทุกๆครั้งที่ถูกโจมตีเลยนะส่วน trait ตัวนี้นะครับยืดยาวย้วยเลยผมไม่ขออ่านแต่ว่าเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังนะครับก็คือหลังจากที่เราจับธงแล้วเนี่ย มันจะสร้างเป็นพื้นขึ้นมานะครับเป็น กระแสน้ำทะเลนะครับก็คือมันจะดูดศัตรูนะครับรอบๆเข้ามาหาเรานะครับแต่ว่าศัตรูที่ถูกดูดมาเนี่ยจะถูกสร้างความเสียหาย50นะครับแล้วก็ตัด cooldown skill ทุก skill เลยนะครับ 10% ทุกๆ1การโจมตีเลยนะครับแล้วก็ พลังโจมตีเนี่ยจะลด 20%ด้วยนะ เป็นเวลา 10 วินะครับ แล้วก็ skill ต่อมาเนี่ยความเสียหายที่ได้รับลดลง 30% นะครับ แล้วก็ ฟื้นฟู 50% ของอัตราความเสียหายที่ได้รับจากศัตรูเมื่ออยู่ในเขตสมบัตินะครับ ก็คือเวลาเราอยู่ในเขตสมบัติของศัตรูนะครับ แล้วเราถูกโจมตีเนี่ย ความเสียหายเนี่ยจะลดลง 30% นะครับ แล้วก็ฟื้นฟู 50% ของความเสียหายก็คือ ถ้าเราถูกกราฟกระโดดมาต่อยสัก 10,000 เนี่ย เลือดเราจะเด้งกลับมา 5,000 เลยนะครับทุกคน ถ้าเราทนไหวนะครับ เลือดเราจะเด้งกลับมาเลย ส่วนต่อมาเนี่ย เพิ่ม cooldown ของ skill 2เรา 50%อันนี้ก็เป็น trait ปกตินะครับ เมื่อเราออกวิ่งเนี่ย พวกตัวละครที่ เมื่อเราออกเริ่มเกมเนี่ย ตัวละครที่มีการโดดไปในธงอะไรต่างๆเนี่ยมันจะถูกตัด 50%นะครับ แต่ว่าเราจะได้ความเร็วอีก 30%มาแทนเป็นเวลา 10 วินะ ส่วน skill 1ของตัวละครตัวนี้เนี่ย เมื่อมีศัตรูอยู่ในธงที่ศัตรูยืนอยู่นะครับ เราจะไม่เสียการทรงตัว ไม่ล้มลงและไม่โดนซัดปลิวนะครับ ความเสียหายที่ได้รับลดลงเนี่ยอยู่ที่ 50%เลยนะครับ แล้วก็เราไปรวมกับตัวนี้เนี่ย เมื่อเราอยู่ในธงศัตรูเราจะลดความเสียหายไป 80%เลยนะครับทุกคน ถือว่าถึงมากๆเลยนะ แค่ยืนอยู่ในธงศัตรูเนี่ยเราก็จะได้ลดความเสียหายไป 80%แล้วนะสำหรับตัวละครที่ไม่มีไม่สนลดความเสียหายเนี่ย ผมบอกเลยว่าแทบจะตีจินเบย์ไม่ค่อยเข้าเลย เราสามารถชิงธงโดยไม่สนศัตรูได้นะครับ แล้วก็ความเร็วในการชิงธงเนี่ยเพิ่มขึ้น 50%แต่ว่าเงื่อนไขก็คือเราต้องมีเลือด 70%ขึ้นไปนะ ส่วนคุณสมบัติที่2เนี่ยก็คือยกเลิกพวกสถานะผิดปกติต่างๆนะครับ เมื่อเรามีเลือด 50%ขึ้นไป ฟื้นฟูพลังชีวิต 5%และย่น cooldown skill 2อีก 5%เมื่อเราโจมตีศัตรูที่อยู่ในเขตสมบัตินะครับ ก็คืออันนี้เนี่ยจะไม่ fix นะครับว่าจะอยู่ในเขตสมบัติศัตรูหรือว่าจะอยู่ในเขตสมบัติเราก็คือ ถ้าเราโจมตีเนี่ยเราจะย่น cooldown skill 2มาเลย 5%แล้วก็ฟื้นฟูเลือดอีก 5%นะครับ ส่วน boost คุณสมบัติเนี่ยก็จะหายมึนงงเมื่อมีพลังชีวิตมากกว่า 97%ขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะมาพูดถึงตัวละครตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปดู ความสามารถของแฟรงกี้กันดีกว่านะครับ อีกตัวละครหนึ่งเนี่ยก็คือแฟรงกี้เอ็กเฮดนะครับ จะมาเป็นหมัดสีดำนะรอบนี้ ส่วน skill เนี่ย skill ที่1นะครับก็คือ Strong Right นะครับหรือว่าขวาทรงพลังแปลได้ตรงตัวทื่อๆดีจังเลย ส่วนความรุนแรงของมันจะอยู่ที่ 384 นะครับ skill นี้จะไม่สนใจพวกลดความเสียหายด้วยนะ แถมยังสร้างการสั่นการติดสั่นเนี่ยอีก 7 วินะครับ แบบติด 100%ด้วยนะถ้าโดน พลังโจมตีที่ศัตรูโดนเนี่ยก็คือจะลดลงนะครับ แล้วก็ลดความเร็วของศัตรูอีกอย่างละ 20%เลยนะ cooldown ก็อยู่ที่ 22 วินะครับ skill นี้ หลังกดใช้ก็จะไม่เสียการทรงตัวในระยะเวลาที่กำหนดนะครับ ส่วน skill 2เนี่ย Radical Beam skill นี้จะโจมตีทั้งหมด 10 ฮิตนะครับ ก็คือความรุนแรงเนี่ยจะอยู่ที่ 45 ส่วนครั้งสุดท้ายเนี่ยจะอยู่ที่ 90 นะครับ ส่วนในระหว่างที่เรากด skill นี้เนี่ยมันเป็น skill charge นะครับทุกคน skill นี้ เราจะลดความเสียหายทั้งหมด 70% นะครับ แถมยังทะลุสิ่งกีดขวางด้วยนะ แล้วก็มีผลซัดปิวด้วยนะครับ การโจมตีครั้งสุดท้าย แล้วก็ลดความเร็วในการเคลื่อนที่ของศัตรูนะครับ ระยะเวลาของ cooldown skill นี้เนี่ยก็จะอยู่ที่ 27 วินะครับ แถมความพิเศษก็คือจะตีแรงขึ้นอีก 100% นะครับ ถ้าเราไปตีพวกกองทัพเรือนะ และแน่นอนนะครับว่า skill นี้หลังจากที่เรากดใช้เนี่ยจะไม่เสียการทรงตัวนะครับ trait คุณสมบัติของตัวละครตัวนี้เนี่ยเมื่อสร้างความเสียหายครบ 10 ครั้งนะครับ ในเวลา 2 วินะครับทุกคนด้วย skill 2 นะ เราจะย่น cooldown skill 2 แบบ 100% และยังฟื้นฟูชีวิตอีก 100% เลยนะครับทุกคน ถ้าเราตีครบ 10 ครั้งใน skill 2 ในเวลา 2 วิเนี่ย ก็คือ เลือดเต็ม skill 2 cooldown เสร็จแบบใช้ได้ต่อเลยนะครับทุกคนพร้อมบวกต่อเลยนั่นเอง ถ้าเราทำเงื่อนไขนี้ได้นะครับ ตอนที่โจมตีศัตรูด้วย skill 2 นะครับ จะเพิ่ม cooldown หลบศัตรู 20% แล้วก็ เพิ่ม cooldown การป้องกันศัตรู อันนี้ก็จะหมายถึงว่าเป็น Perfect Guard นะครับ อย่างพวกตัวละคร character ที่เป็นคนยักษ์นะครับ และลดพลังชีวิตสูงสุดของศัตรูลง 50% ของความเสียหายที่สร้างได้ ก็คืออันนี้จะเป็นการตัด max เลือดนะครับ เฉพาะ skill 2 นะครับ แล้วก็หลังจากเกิด skill 2เนี่ยจะไม่เสียการทรงตัวไม่ล้มลง แล้วก็ไม่โดนซัดปิวนะครับ แถมยังมีการตายเลือดหนึ่งให้อีกด้วยนะครับ พลังโจมตีเพิ่มขึ้น 5% นะครับ สูงสุดอยู่ที่ 75 แล้วก็ย่น cooldown skill 2 อีก 5% นะครับ เมื่อเราโจมตีศัตรูนะ ทุกครั้งที่เราโจมตีศัตรูเนี่ย เราก็จะได้พลังโจมตีมาแล้วก็ย่น cooldown skill 2 ไปด้วยนะ คุณสมบัติที่ 1 ของตัวละครตัวนี้เนี่ย ความเสียหายที่ได้รับจะลดลง 30% และเพิ่มพลังป้องกันอีก 30% เป็นเวลา 20 วินะครับ เฉพาะเมื่อเราถูกตัวละครอย่าง Attacker เนี่ยโจมตีนะครับ ก็คือจะเก่งกับพวก Attacker ด้วยกันนั่นเอง ความเสียหายที่ได้รับลดลง 30 และยกเลิกสถานะผิดปกติที่ได้รับนะครับ เมื่อพลังชีวิตของเราเนี่ยมากกว่า 50% ขึ้นไปนั่นเอง ถ้ามารวมกับ trait ตัวนี้เนี่ยแล้วเราไปสู้กับสายหมัดเนี่ยเราก็จะได้ลดความเสียหายมาแบบ 60% เลยนะครับ แต่ว่าถ้าไม่ใช่ Attacker ที่เราไปสู้ด้วยเนี่ย เราก็จะได้มาแค่ 30% นะครับ ถ้าเรามีเลือดมากกว่า 50 นะ ไม่มึนงงไม่ล้มลง เมื่อมีพลังชีวิตมากกว่า 30% ขึ้นไปนะครับ เมื่อถูกศัตรูประเภทกองทัพเรือโจมตีจะยกเลิกพลังโจมตีศัตรูนะครับ และยังฟื้นฟูพลังชีวิตอีก 70% นั่นเอง ส่วน boost คุณสมบัติเนี่ยก็คือ สร้างความเสียหายด้วยคิเพิ่มขึ้นอีก 20%ต่อมาเนี่ยเดี๋ยวเรามาพูดถึง 2 ตัวละครตัวนี้กันนะครับ ตัวละคร 2 ตัวนี้เนี่ยการันตีก็จะอยู่ที่ 750 เพชรนะครับ ส่วนแต้มก็จะอยู่ที่ 450 แต้มนะครับ เหมือนพวก Legend ปกติ ส่วนการเติมเงินเนี่ยผมว่าบัตรทองเนี่ยค่อนข้างจะแพงมากๆเลยนะครับ 1 บัตรทองเนี่ยตกอยู่ที่ประมาณ 1,400 เลยนะครับทุกคนผมว่าเป็นอะไรที่ ไม่คุ้มสุดๆไปเลยนะสำหรับผม แต่ถ้าใครอยากได้เนี่ยก็จัดกันได้นะครับ กดได้ทั้งหมด 3 ครั้งแล้วก็ มีให้ 20 ตัวได้แต้มมาอีก 60 แต้มนะครับสำหรับใครที่อยากได้ก็ไปกดกันได้นะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงตัวละครอย่างจินเบกันก่อนเลยนะครับ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะคาดหวังกับตัวละครตัวนี้ไว้ประมาณนึงนะครับ เพราะว่าเนื่องจากตัวละครที่ผ่านมาตัวละครอย่างจินเบเนี่ยค่อนข้างจะทำไว้ได้ดีมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็น จินเบหมัดน้ำเงินนะครับที่ reboot มาก็ ปรับ buff อะไรมาเนี่ยผมว่ามันโอเคมากเลยนะมันแรงกับพวกกินผลไม้ปีศาจมากเลย แล้วก็จินเบร่างแดงก็ไม่ได้รับความนิยมเท่าไหร่ แต่ว่าจินเบร่างฟ้าในยุคนั้นเนี่ยก็ถึกมากๆนะครับ แล้วก็ยังเก่งกับพวกกินผลไม้ปีศาจอีกด้วย หลายๆคนก็อาจจะคาดหวังนะครับว่าตัวละครอย่างจินเบเนี่ยน่าจะเก่งกับพวกกินผลไม้ปีศาจ ซึ่งการยืนธงเราจะได้ลดความเสียหายมาแบบ 80% เลยนะครับ ถ้าเรายืนธงในธงศัตรูนะ เราจะได้แบบลดความเสียหายมาแบบ 80% เลย แถมถ้าเราถูกพวกกินผลไม้ปีศาจตีเนี่ย เราก็จะยังเพิ่ม def ขึ้นมาอีกด้วยนะครับ ก็คือถึกทั้ง2ทางเลยนะ ก็เนื่องจากตัวละครจินเบมันเป็นสายวิ่งนะครับทุกคนอาจจะไม่ได้เน้นฆ่าอะไรเหมือนสายหมัดนะครับ ซึ่งผมว่าเขาก็ทำ trait ออกมาได้โอเคนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะตรงใจหรือว่าตรงจริตของแต่ละคนหรือเปล่า อาจจะไม่ชอบหรือเปล่า อาจจะอยากได้จินเบแรงๆอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับ ก็ ลองพูดคุยกันใต้คอมเมนต์ได้นะครับ แต่สำหรับผมแล้วเนี่ย เท่าที่เห็นมาเนี่ย มันก็ยังเป็นอีกหนึ่งตัวละครสายวิ่งที่สามารถ เล่นได้ใน meta นี้นะครับ ผมก็ยังกดไปเจอไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่นะครับ ผมอาจจะกดไม่เจอเองหรือว่าใครหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่ได้สุ่มกันหรือว่าคนสุ่มกันน้อยนะครับ แต่ว่าเป็น sup ดำคู่ที่ ผมว่าค่อนข้างโอเคนะ โดยเฉพาะตัวละครอย่างแฟรงกี้เนี่ย ตัวละครอย่างแฟรงกี้เนี่ยค่อนข้างจะเก่งกับพวก attacker ด้วยกันเองนะครับ เท่าที่อ่าน trait มา ผมได้ลองเอาคิซารุไปเล่น แล้วก็ไปเจอกับตัวละครอย่าง แฟรงกี้แล้วนะครับ ซึ่งสู้ยากมากเลยนะครับทุกคน มันเด้งเลือดสู้แล้วก็ถึก เหมือนกับตัวเรียวคุกิวเวลายืนในธงเลยครับ มันจะค่อนข้างถึก การตีธรรมดาหรือว่าการจ่าย skill เนี่ย เราก็จะโดนตัด Attack ไปด้วยนะครับ แล้วก็ skill ของคิซารุเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะเป็นการตีแบบไม่สนพลังป้องกันนะครับ แต่ว่าแฟรงกี้เนี่ยจะมี ลดความเสียหายนะครับ แถมยังเด้งเลือดตอนที่โดนพวก Attacker โจมตีอีกด้วย ก็คือมันจะเก่งกับ Attacker ด้วยกันเองมากๆเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นกราฟด้วยกันเอง หรือว่าจะเป็นคิซารุหรือว่าสายหมัดต่างๆนะครับ ที่ว่าเวลาเราไปสู้เนี่ย มันสามารถ จัดการได้นะครับ แต่ว่า skill 2เนี่ยที่ผมเห็นหลายๆคนนะมันแอบจะใช้ยากไปนิดนึงนะครับทุกคน ถ้าอยากใช้ให้โดนง่ายๆผมว่าอาจจะไม่ต้องชาร์จไหม <laughs> หลายๆคนผมเห็นว่าชาร์จแล้วแบบ เสียจังหวะบ้างหรืออะไรบ้างเงี้ยอาจจะศัตรูล้มไปก่อนหรือว่าใช้ไม่โดนบ้างอะไรอย่างงี้ผมว่าการกดปล่อยไปเลยก็ <laughs> อาจจะเป็นประโยชน์มากกว่านะครับอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันซึ่งผมก็ไม่ได้สุ่มนะก็ไม่ได้มีโอกาสมาเล่นให้ทุกคนได้ดูนะครับซึ่งตัวละครที่น่าสนใจสำหรับผมก็ตอนแรกเนี่ยผมมองว่าเป็นจินเบนะครับแต่ว่า ด้วยความที่เดี๋ยวช่วงสิ้นปีเนี่ยน่าจะมี EX buff มานะครับน่าจะเป็น2ตัวไม่รู้ว่า2ตัวละครตัวนี้เนี่ย จะยืน meta ได้นานขนาดไหนนะครับส่วนจินเบเนี่ยมันก็จะถึกเฉพาะธงศัตรูส่วนอยู่ธงเราเนี่ยก็ ไม่ได้ถึกขนาดนั้นนะครับแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าตัวละครอย่างจินเบเนี่ยเป็นสายวิ่งที่น่าหยิบมากๆณเวลานี้นะครับเป็นสายวิ่งที่สามารถดึงธงแซเทิร์นได้นะเพราะว่าใครที่เข้าไปในไอ้วังน้ำวนของมันเนี่ยกระแสน้ำทะเลของมันเนี่ยมันจะตัด skill นะครับก็คือเราจะต้องตีธรรมดาเท่านั้นเลยนะครับแถมตอนอยู่ในธงเนี่ยมันไม่โดน knockback ด้วยนะทุกคน แล้วก็ถ้าเลือดมากกว่า50เนี่ย มันก็จะกันสถานะอีกด้วยนะ ก็ถือว่าเป็นตัวละครสายวิ่งที่จับธงได้เหนียว แต่ว่าจินเบเนี่ยก็มีเงื่อนไขในการจับธงที่เหนียวเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเราต้องมีศัตรูที่อยู่ในธงที่เรากำลังดึงธงด้วยนะ ถ้าอ่านดีๆเนี่ยเราจะเจอรู้สึกว่า มันอาจจะแอบยากไปนิดนึงสำหรับตัวละครสายโล่ที่ skill ไกลๆได้เงี้ยจินเบอาจจะแพ้ทางนะครับ พวก skill ไกลๆอะไรเงี้ยแบบไม่มีศัตรูยืนในธงกับเราเนี่ย พวก trade การล้มกันอะไรเนี่ยมันจะไม่ทำงานนะครับ การล้มกัน knockback อะไรเงี้ยมันต้องมีศัตรูยืนในธงด้วยนะครับสำหรับใครที่เจอจินเบเนี่ยก็ต้องเอาตัวละครแบบตีนอกธงไปนะครับ อย่างพวกน้องงูอย่างแซเทิร์นเนี่ยอาจจะต้อง knockback จากนอกธงนะครับ เพราะว่าถ้าเข้าไปในธงเนี่ย ผมว่าจัดการจินเบได้ยากมากๆ ลดความเสียหายก็เยอะ def ก็เยอะแถมยังเด้งเลือดอีกด้วยนะครับ เวลาอยู่ในธง เพราะว่าถ้ามันตีเนี่ยทุกครั้งที่มันตีไอ้พวกกระแสน้ำมันนับไหม ผมคิดว่าน่าจะนับนะ ทุกครั้งที่กระแสน้ำมันสร้าง damage อะครับมันจะเด้งเลือดให้ตัวจินเบหรือเปล่า แต่ผมคิดว่ามันน่าจะนับนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน ซึ่งผมก็ไม่ได้มีตัวละครอาจจะไม่ได้เล่นให้ดูนะครับ แต่ว่าเท่าที่ดูๆหลาย ๆ คนเล่นมาเนี่ย มันก็ ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง legend อีก 2 ไม่สิต้องบอกว่าอีก2 legend ที่เล่นสนุกนะครับ เล่นสนุกนะ meta นี้นะ แต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยจะเป็นยังไงก็ต้องรอดูกันอีกทีนะครับสำหรับใครมีความคิดเห็นยังไงเนี่ยก็สามารถพูดคุยกันที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่กับวิดีโอหน้า เล่นเกมให้สนุกนะครับ